สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องนุ้ยประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องนุ้ยฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นพญานาคอยู่วัดปากโดมแม่นบ่คะน้องนุ้ย
จ้ะ
อยู่วัดปากโดมน้องนุ้ยก็เคย ไปวัดประจำค่ะท่านผู้ชมถือเลขสามงวดซ้อนติด แต่ว่าน้ำท่วมก็เลยบ่ได้ไป น้องนุ้ยฝันเห็นพญานาคสององค์ขึ้นมาจากวัดปากโดม แล้วก็เห็นตัวเลข แล้วก็มีผีมาฮ้องบอกเลขนำค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องหนุ่ยพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ น้องหนุ่ยก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องหนุ่ยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องนุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นจังไดเนาะครับอันคือจังว่าฝันคักแถวเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับน้องนุ้ยครับ
ฝันเห็นพญานาคจ้ะ งวดนี้
ฝันเห็นพญานาค
แม่นจ้ะ
ฝันเห็นพญานาคจังไดเป็นตัวแนวใดเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝัน อ่า ตั้งแต่ เดี๋ยวเว้าเริ่มแรกเลยเนาะจ้ะ ตั้งแต่น้ำท่วมมาก็บ่ได้ไปไหว้เพิ่นนะจ้ะ ปกติไปไหว้เพิ่นประจำอยู่วัดป่าปากโดม
วัดป่าปากโดม
แม่นจ้ะ
จังหวัดหยังครับ
จังหวัดอุบลนี่ล่ะจ้ะ
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
จ้า
วัดป่าปากโดมเนาะ
จ้า
ครับ
บัดทีนี้ก็เลย เจ้าของก็เลยฝันว่าไปวัดจ้ะ
ครับ
ไปวัดไปไหว้พญานาคจ้ะ
ครับ
พญานาคยาว พญานาคแบบใหญ่แบบยาวเลยจ้ะ สองตัว
อยู่ในวัดเพิ่นน่ะบ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ครับ
มีสีเขียวเขียวออกคือสีรุ้งนี่นะจ้ะ
ครับ
แล้วก็เป็นสีขาวขาวคือเผือกนี่ล่ะจ้ะ
ครับ
คือสีเผือกนี่ล่ะจ้ะ
ขาวหมก
แม่นจ้ะ
ครับผมโอ้
แม่นจ้ะ ขาว ออกมาสอง สององค์เพิ่นน่ะจ้ะ เอิ้นว่าสององค์หรือสองหยังนุ้ยก็เอิ้นบ่เป็นนะจ้ะ
ครับผม
อันล่ะจ้ะ บัดทีนี้นุ้ยก็กราบ
อืม
กราบเพิ่นลง
ครับ
บัดทีนี้นุ้ยก็เลยว่า โอ๊ย บ่ได้มาหลายงวดแล้วก็บ่โชคบ่หมานเลย แต่ก่อนหนูมาหนูถูกสามงวดซ้อนหนูก็มาไหว้ประจำเนาะจ้ะ
โอ้
บัดทีนี้น้ำท่วมก็เลยบ่ได้มาว่าซั้น ในความฝันน่ะน้ำลดแล้วหั้นนะจ้ะ
ครับ
แม่นจ้ะ ก็เลยว่าได้ไปไหว้ก็เลยว่า บัดทีนี้เพิ่นก็มีพระอาจารย์โกอยู่หั้นเนาะจ้ะ
ครับ
เพิ่นเฝ้า เอ้ย เพิ่นเฝ้าอยู่หั้นประจำหั้นล่ะจ้ะ พระอาจารย์โกเพิ่นดูแลอยู่หั้น
ครับ
บัดทีนี้ในความฝันนุ้ยไหว้พญานาคแล้วเนาะ นุ้ยก็ย่างเข้าไปใน ในศาลาเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ว่าเป็นจั่งใดมาบ่เห็นเจ้าโดน หนูก็เลยว่า โอ๊ย บ่ได้มาโดน บ่ได้ถูกเลขเลยจ้ะ อ้าว ซั้นนะงวดนี้เอาไปเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เปิดหนังสือหั้นนะจ้ะ
ครับ
เปิดหนังสือคือพวก พวกพระกันไตรปิฎกหรือหยังเล่มหนาหนาของพระเพิ่นนะจ้ะ
ครับโอ้
เปิดแบออก แบออกสองหน้าบักใหญ่
ครับ
หนูก็ นุ้ยก็แนมไปนี่ล่ะซื้อเอาเพิ่นว่า
ครับ
แดงจึ่งครึ่งจ้ะ เทิงสองหน้า
อิหยังแดงครับ
เป็นตัวเลขนี่ติจ้ะ
ตัวเลขโอ้ยตัวเลขครับตัวใดน้อครับ
แม่น ตัวเลขแดงจึ่งครึ่ง หน้า หน้าหนึ่งเป็นหนึ่งแปด อีกหน้าหนึ่งเป็นแปดหนึ่งจ้ะ
หนึ่งแปดแปด
แบบเพิ่นเปิดออกมาสอง สองหน้านะจ้ะ หนังสือเล่มหนึ่งเป็นสองหน้า
โอ้
ฝั่งนี้เป็นหนึ่งแปด อีกฝั่งนี้เป็นแปดหนึ่ง
โอ้ครับครับครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ไผเอาเอาหนังสือให้ครับ
พระอาจารย์โกค่ะ เพิ่นเป็นผู้ดูแลอยู่หั้นน่ะเนาะจ้ะ
พระอาจารย์โกนี่เพิ่นเป็นพระหรือเป็นหยังครับ
เป็นพระจ้ะ พระอยู่วัดป่าปากโดมนั่นล่ะจ้ะ
โอ้ครับเป็นพระเนาะครับผม
แม่น แม่นจ้ะ วัดเพิ่นนี่สิติดริมโดมอะนะจ้ะ
โอ้
แม่นจ้ะ ในความฝันก็พญานาคเพิ่นก็ขึ้นมาแต่หั้นนะจ้ะ
โอ้ขึ้นมาจาก
ริมน้ำโดมแม่นจ้ะ
น้ำนั่นบ่ครับน้ำโดมโอ้น้ำโดมครับ
แม่น พญานาคขึ้นมา
พญานาคนี่เพิ่นได้มาเว้ามาหยังนำบ่ครับพญานาค
อุ๊ย เพิ่นก็เปล่งแสงใส่หั้นแหล้วจ้ะ นุ้ยก็ว่า โอ๊ย กูสิได้โชคคักคัก นุ้ยสิได้โชค สิถูกเลขคักคักงวดนี้นุ้ยว่า
ครับ
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็แบบชูคอขึ้นนะจ้ะ เพิ่นเลื้อยขึ้นมาชูคอขึ้นพร้อมกันเป็นคู่เลย
โอ้
มาเป็นคู่เลย
ครับโอ้สาธุสาธุเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
น้องนุ้ยไปวัดเพิ่นนี่น้องนุ้ยถูกบ่ครับเคยถูกบ่
ถูกจ้ะ ก็ถูกงวดที่ว่าห้าสามแล้วก็มาหนึ่งสี่หั้นเดะจ้ะถูกรัวติดกันมาสามงวด
ครับ
บัดนี้น้ำท่วมจ้ะบัดนี้
ครับ
เพราะถ้านุ้ยถูกเลขนี่คือนุ้ยสิไปไหว้พญานาคเลย สิไปเอาไข่ไปถวายเพิ่นนะจ้ะไข่กับน้ำแดง
โอ้ โอ้เพิ่นมักไข่
แม่นจ้ะไข่ไก่นี่ล่ะจ้ะ
โอ้ครับ ครับ
บัดทีนี้พอมาน้ำท่วม เบิ่งหั้นก็เลยบ่ได้ไปจ้ะ
โอ้บ่ได้ไป
จั่งว่า ฮ้วย งวดนี้มาบอกจังจังนี่ได้ไปอีกคักคัก จั่งว่านุ้ยว่า
ครับ
<laughs> สิได้ซื้อไข่ไปไหว้อีกคักคักนุ้ยว่า
ครับโอ้สาธุสาธุให้มีโชคใหญ่ครับน้องนุ้ยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
โอ้ยที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ดีๆครับน้องนุ้ยก็คนโสดเด้อครับเด้อน้องนุ้ยคนโสดบ่มีแฟนครับ เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะครับผมโอ้สาวโสดตัวครับ
จ้า จ้ะ
อันจังไดอีกล่ะเนาะฮะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
อ๋อ ก็ฝากไว้ก่อนจ้ะ เผื่อมีอีกเดี๋ยวจั่งสิมาเพิ่มเติม
สามตัวมีบ่ครับนี่สามตัว
สามตัวยังบ่มีเลยจ้ะ อาจสิเป็นหนึ่งแปดหนึ่งจั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าหน้าหนึ่งนั่นเป็นหนึ่งแปด อีกหน้าหนึ่งนั่นเป็นแปดหนึ่งจ้ะ
โอ
สิเป็นหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดจั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะแม่นจ้ะ
้ เอามาต่อกันเนาะ โอ้ครับครับครับเนาะครับเนาะก็เบิ่งไว้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี ก็ถามหาน้องนุ้ยอยู่ครับว่าติดตามให้แหน่ครับผมก็มาติดตามเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
จ้า
ครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องนุ้ยครับเนาะครับเนาะอันมีสิ่งลี้ลับมีอิหยังมาเว้าใส่หูใส่หยังบ่ครับน้องนุ้ย
งวดนี้บ่จ๊ะ
ครับงวดนี้มีบ่
ก็มีอีกอยู่จ้ะ ฝากไว้อยู่อีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนครับ
เพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยังมามาเว้าใส่หู
ก็มีคนมากระซิบคือเพิ่นมาบอกหั้นล่ะจ้ะ
อืมมากระซิบใส่หู
เพิ่นว่า โอ๊ย อยากกินต้มไก่ เพิ่นว่า
ครับ
ต้มไก่ให้กินแหน่สิบอกเลขเพิ่นว่า
เออ
ทางนี้นุ้ยก็บ่ได้ถามดอก เพิ่นเว้าเอง นุ้ยก็เฉยอยู่
ครับ
นุ้ยก็บ่ได้ว่าสิต้มไก่ให้กินหรือว่าหยัง เพิ่นก็ว่า
ครับ
อยากกินต้มไก่เพิ่นว่า
ครับ
เจ็ดเก้าเด้อเพิ่นว่า
เจ็ดเก้าเด้อ
แม่นจ้ะ ขน
โอ้
คิงลุกซู่โลด
อันนี้มาเว้าใส่หูตอนไหนครับนี่
มื้อวานนี่จ้ะ สดสดร้อนร้อนนี่
กระซิบอยู่ไสข้างนอกหรืออยู่ในบ้านหรืออยู่ในไส
อยู่อยู่ในบ้านจ้ะ หม้องเพิ่นอยู่หั้นล่ะจ้ะ
โอ้ โอ้เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
อืมน้องนุ้ยนี่เพิ่นก็เป็น ผู้สร้างน้ำทำบุญเนาะครับใจบุญเข้าวัดเข้าว่ามักจะมีสิ่งลี้ลับหรือว่า ดวงวิญญาณต่างๆมาเว้าใส่หูก็บอกเลขถูกหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เบาแอมมาทงกะมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี อีกเป็นครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดตัวแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมโอ้
จับใส่กันก็ได้จ้ะ ซื้อเป็นสามตัว
ครับผมครับ
ค่ะน้องนุ้ย ก็เป็น ผู้มีเส้นก็ได้ค่ะท่านผู้ชม สามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้เนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนน้องนุ้ยก็ฝันดี เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของน้องนุ้ยใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องนุ้ยหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะน้องนุ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขของน้องนุ้ยใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องนุ้ย น้องนุ้ยกับ ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นพญานาคสององค์มาเข้าฝัน น้องนุ้ยก็ไปวัดปากโดมประจำค่ะท่านผู้ชมก็ถือเลข หลายเทื่อสามเทื่อซ้อน ฝันเห็นพญานาคสององค์ขึ้นมาจากน้ำอยู่วัดปากโดม แล้วก็เห็นตัวเลข เห็นตัวเลข เห็นตัวเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็มีเสียงมาฮ้องบอกเลขกระซิบบอกเลขอยากกินต้มไก่ ฮ้องบอกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า ก็เอาไว้เป็นแนวทางกับน้องหนุ่ยเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ